มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่153ต้องการพบเจ้าล่าเยี่ย ที่ผ่านมามีคนระแวงสงสัยว่าจิ่งจิ่วถือกำเนิดจากวัดเกิดผล ตอนแรกสุดหลังงานสืบทอดกระบี่ เขากับเจ้าล่าเยี่ยขึ้นสู่ยอดเขาสุดปลายเทพ สะกิดความสงสัยของยอดเขาเลิศจริยาขึ้นมา แต่ตอนนั้นมีคนเข้าใจว่า นี่เป็นคำล้อเล่นที่ไม่น่าล้อเล่นของยอดเขาเลิศจริยา พอถึงงานทดสอบกระบี่ จิงจิวเอาชนะกู้หาน ร่างเปล่งประกายกระบี่ออกมา สะกิดให้ผู้ครองยอดเขาขบคิดเดาต่างๆนานา ครั้งนี้เริ่มมีคนเชื่อคำกล่าวนี้ อย่างน้อยระหว่างจิงจิวกับวัดเกิดผล สมควรมีความเชื่อมโยงกัน หลังการแข่งขันหมากล้อมงานชุมนุมเหมย คำกล่าวนี้ยังมีอำนาจโน้มน้าวกว่าเดิม แม้แต่หนันว่างยังคิดขอให้เจ้าสำนักสอบถามวัดเกิดผลเป็นการส่วนตัว เนื่องเพราะจิงจิวมีความสามารถในการคำนวณหมากแข็งกล้าเกินไป เขาใช่ใช้วิชาจินตนาการคู่ของวัดเกิดผลคำนวณหมากแต่ละตาของถงเอียนหรือไม่ ประการสำคัญคือ หลังจากคำที่กล่าวนี้แพร่กระจายออกไป วัดเกิดผลหาได้ปฏิเสธไม่ หากว่าทุกประการนี้เป็นความจริง หมายความว่าทายาทที่วัดเกิดผลส่งเข้าสู่ทางโลก กลับเป็นศิษย์ชาติภพใหม่ของจิ่งหยางจินหยิน คำกล่าวนี้ทำให้ผู้คนขบคิดคาดเดาว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าจิงจิวอาจเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์คนที่สอง พวกเขาหารู้ไม่ว่าในผู้ยิ่งใหญ่สำนักเขาเขียวมีความคิดเช่นนี้ตั้งแต่แรก จิงจิวยิ่งมายิ่งได้รับความสนใจ ทุกผู้คนคาดหวังว่าเขามีการแสดงออกในการชิงชัยทางมรรควิถี ถงเอียนกลับภูเขาหวินเมิ่งไปกักตนเอง แต่ผู้เข้มแข็งเช่นลั่วไหวหนัน ไป๋เจ่า ถงหลู ล้วนเข้าร่วมการชิงชัยทางมรรควิถี ทุกผู้คนหวังว่าจิงจิวสร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้คน ที่น่าเสียใจคือ ความหวังนี้กลับกลายเป็นอากาศธาตุ ทางนิเวศเขาตะวันตกแจ้งว่า จิ่งจิ่วไม่มีความคิดเข้าร่วมการชิงชัยทางมรรควิถี ผู้ที่เข้าร่วมเป็นผู้ครองยอดเขาสุดปลายเทพ เจ้าล่าเยี่ย หลังการแข่งขันหมากล้อมผ่านไป10 กว่าวัน เทพธานีเข้าสู่ช่วงฤดูร้อน ใต้ฟ้าสีคราม เมฆเคลื่อนคล้อย ลอยมาถึงผิวบึง บนเขื่อนกั้นปรากฏต้นหลิวห้อยย้อย เผยให้เห็นชายคาตึกลับล่อรำไร ตระกูลจ้าวเป็นตระกูลสูงศักดิ์ในเทพธานี ตำแหน่งต่ำกว่าก๋อกงทั้งหลายขั้นหนึ่ง หลายปีนี้เพราะคุณหนูท่านนั้นจึงเก็บเนื้อเก็บตัว แต่ตอนนี้ไม่สามารถเก็บตัวอีกต่อไป ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมา บ้านพักร้อนของตระกูลจ้าวก็ตกแต่งจนคล้ายกับสรวงสวรรค์ เนื่องเพราะฤดูใบไม้ผลิปีนี้คุณหนูจะกลับเทพธานี ในจดหมายยังระบุว่าจะนำศิษย์ร่วมสำนักมาคนหนึ่ง คุณหนูมีศักดิ์ฐานะเพียงไหน ศิษย์ร่วมสำนักที่นางเชิญมาย่อมมีศักดิ์ฐานะไม่ธรรมดา หากไม่ตกแต่งสถานที่ราวกับแดนสรวง ไหนเลยคู่ควรกับเซียนวิเศษทั้งสองท่าน หัวเรือแหวกผ่านผิวน้ำไปอย่างเชื่องช้า เนื่องเพราะไม่มีคนพายเรือแต่อย่างไร ตำแหน่งที่หนึ่งของการแข่งขันลายพู่กันเป็นไป๋เจ่า จ้าวล่าเยี่ยนั่งที่หัวเรือ กล่าววาจาประโยคหนึ่ง จิ่งจิ่วเอนกายนอนบนเก้าอี้ไม้ไผ่ พอฟังรู้สึกเหนือความคาดหมาย ครุ่นคิดว่าไม่ใช่เรือนกระท่อมมุงจากหรอกรึ จ้าวล่าเยี่ยกล่าวสืบต่อ ผู้คนจำนวนมากล้วนคิดไม่ถึงว่านางจะละทิ้งภาพวาดซึ่งเป็นความถนัดชัดเจนของตนเอง สุดท้ายสามารถเอาชนะเหล่านักศึกษาเรือนกระท่อมมุงจาก จิงจิ่วขบคิดแล้วกล่าว ดูท่านางเป็นคนฉลาดดุจเดียวกันกับถงเอียน จ้าวล่าเยี่ยไม่เข้าใจความหมายของเขา จิงจิ่วกล่าวว่า ในแวดวงบำเพ็ญเพียรมีคำกล่าวว่าหากคิดค้นหามรรคา ลายพู่กันสู้ภาพวาดไม่ได้ เนื่องเพราะภาพวาดจึงเป็นรูปร่างเดิม ส่วนลายพู่กันเป็นรูปลักษณะที่พวกเราต้องใส่ความหมายเข้าไป ไป๋เจ่าละทิ้งภาพวาดเลือกลายพู่กัน คงเข้าใจแล้วว่าการใส่ความหมายไปในรูปลักษณะจึงเป็นสิ่งที่ผู้บำเพ็ญเพียรต้องการค้นหา จ้าวล่าเยี่ยกล่าวว่า ข้าว่าคงเป็นสิ่งที่ได้คิดจากการชมดูการเดินหมากระหว่างท่านกับถงเอียน จิงจิ่วกล่าวถามว่า ท่านเล่า คำถามนี้ถามอย่างกระทันหัน แต่จ้าวล่าเยี่ยทราบว่านี่สืบเนื่องจากเขาทราบว่าตนเองคิดอย่างไร นางกับไป๋เจ่าและกั๋วตงเป็นหญิงสาวที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกัน ในการชุมนุมเหมยปีนี้ กั๋วตงได้ตำแหน่งที่หนึ่งจากการดีดพิณ ไป๋เจ่าได้ที่หนึ่งจากการแข่งขันลายพู่กันอย่างพลิกความคาดหมาย อย่างนั้นนางเล่า เรื่องที่จ้าวล่าเยี่ยเข้าร่วมงานชุมนุมเหมยถูกคนม้วนบัญชรปล่อยออกไปตั้งแต่แรก จนกลายเป็นความลับที่ผู้คนล่วงรู้โดยถ้วนทั่ว นางไม่ตอบคำถามข้อนี้ หากถามคำถามที่ระหว่างนี้คนม้วนบัญชรถูกถามมากที่สุดว่า ท่านมิใช่หลวงจีนกระมัง จิงจิ่วกล่าวว่า ท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้ามิใช่ จ้าวล่าเยี่ยกล่าวว่า อย่างนั้นวัดเกิดผลไฉนไม่ออกมาแก้ข่าว จิงจิ่วกล่าวว่า สภาพเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะว่าหลวงจีนก็คิดเห็นแก่ตัว จ้าวล่าเยี่ยกล่าวอย่างสงสัยใจว่า นี่มีผลดีอันใดต่อพวกมัน จิงจิ่วกล่าวว่า เช่นนี้สามารถปกปิดทายาทที่เข้าสู่ทางโลกตัวจริง มิหนำซ้ำข้าพเจ้ายิ่งเดินได้ไกลยิ่งสร้างชื่อให้กับวัดเกิดผลกว่าเดิม เขาไม่คิดสนทนาถึงหัวข้อนี้สืบต่อ หากถามตรงๆว่า การชิงชัยทางมรรควิถี ท่านคิดสู้อย่างไร จ้าวล่าเยี่ยกล่าวว่า ย่อมต้องต่อสู้ หรือว่าท่านมีประสบการณ์อันใด จิงจิ่วกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ถนัดชัดเจนเรื่องเหล่านี้ มิหนำซ้ำข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านกล้าแข็งกว่าข้าพเจ้า จิงจิวไม่ทันรับประทานอาหารค่ำก็จากไป จ้าวล่าเยี่ยไม่รู้สึกเหนือความคาดหมาย เขาไม่ใคร่รับประทานอาหารอยู่แล้ว ระหว่างการเดินทางไกลหลายหมื่นลี้ เวลารับประทานหม้อไฟ เขาเพียงต้มผักสดในน้ำแกงใสรับประทาน มิหนำซ้ำเวลาส่วนใหญ่เพียงแต่ดู ที่นางรู้สึกเหนือความคาดหมายคือ จิงจิวบอกว่าตนเองมีเรื่องต้องจากไป คนเกียจคร้านเช่นเขายังมีเรื่องอันใด มิหนำซ้ำเขาไม่ได้บอกต่อนางว่าเป็นเรื่องใด แต่ว่าเช่นนี้ก็ดี เจ้าล่าเยี่ยก็มีเรื่องคิดกระทำ ทั้งไม่ต้องการให้เขาล่วงรู้ เชิญเข้ามาเถอะ นางกล่าววาจาต่อเก๋งกลางบึงประโยคหนึ่ง ชั่วครู่ให้หลัง หญิงสาวชุดขาวนางหนึ่งปรากฏขึ้นในเก๋งกลางบึง ย่อกายคารวะต่อนาง กล่าวว่า ม่อซีแห่งอารามจันวารีคำนับผู้ครองยอดเขา เจ้าล่าเยี่ยมองดูหญิงสาวที่เคยพบหน้าครั้งหนึ่งนางนี้ ถามว่า มีเรื่องอันใด ม่อซีก้มศีรษะ ไม่อาจสังเกตเห็นสีหน้าของนาง กล่าวว่า ศิษย์พี่กัวตงนัดพบกับท่านที่หุบเขาเขียวกระหึ่มอีก3 วันให้หลัง เจ้าล่าเยี่ยเลิกคิ้วขึ้น แสดงแน่ชัดว่าก่อตงต้องการพบนางสองต่อสอง นี่ไม่เหนือความคาดหมายของนาง ระหว่างที่อยู่บนแท่นยกพื้นสูงกับที่ภูเขากระดานหมาก นางรู้สึกถึงสายตาของอีกฝ่าย สายตานั้นน่าสนใจยิ่ง แฝงความห่วงใย อยากรู้ ตรวจสอบ แต่ไม่ได้ประสงค์ร้ายอันใด ตกลง เจ้าล่าเยี่ยตอบรับคำร้องขอของอีกฝ่าย นางไม่ต้องการให้จิงจิ่วทราบเรื่องนี้ เพราะว่ากัวตงเป็นศิษย์ของเหลียนซันเยี่ย เทพธานีมีร้านสุราเล็กๆที่ไม่สะดุดตาแห่งหนึ่ง ผู้คนที่มาดื่มกินในร้านยังวิพากษ์วิจารณ์ถึงกระดานหมากบนภูเขากระดานหมากนั้น ซือเฟิ่งเฉินจิบเหล้าเหลืองที่ออกรสเปรี้ยวเล็กน้อย กล่าวว่า 3 วันให้หลังจะเป็นวันตายของเจ้าล่าเยี่ย ชายชราซูบผอมผู้หนึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขา จัดแจงคีบเมล็ดในของลูกสนเม็ดหนึ่งส่งเข้าปากอย่างเงียบงัน ชายชราเรียกว่าเหลียงซิงเฉิง เป็นขุนนางธรรมดาผู้หนึ่ง น้อยคนที่จะทราบว่าเขาเป็นน้องห่างๆของเหลียงไท่ฟู่ เหลียงไท่ฟู่เป็นอาจารย์ของไท่จื่อ